Chocolate lover ต้องไม่พลาด เพราะ afternoon tea เซตนี้ได้เชฟชื่อดังมารังสรรค์ขนมหวานแบบจึ้งแล้วจึ้งอีก วันนี้เราอยู่กันที่ Balcony Lounge โรงแรม InterContinental Bangkok ช่วงนี้คุณพี่เขามีเซต afternoon tea ช็อกโกแลตแบบปังๆ ที่ได้เชฟ Lawrence Bobo เชฟชื่อดังด้านช็อกโกแลตและขนมหวาน มาช่วยออกแบบให้ขนมแต่ละคำอร่อย และมีเอกลักษณ์เป็นที่จดจำในซีรีบัมไปเลยค่ะ ก่อนอื่นก็นั่งสวยๆ จิบ welcome drink ให้สดชื่นซาบซ่าและถ้าก้นบึ้งในจิตใจส่งเสียงว่าหิวแล้วหิวจังก็เริ่มต้นกันที่แซนด์วิชก่อนได้เลยค่ะ อย่าง Parma ham brie cheese อันนี้เก๋ very good มีความเปรี้ยวเค็มหวานครบรสเขาก็ทาแยมสตรอเบอรี่มาด้วยค่ะ ไข่นกกระทาคาเวียร์ก็ดีงามกลมกล่อมและเผ็ดนิดๆพายโชริโซอันนี้แจกความเข้มข้นถึงใจเลยตัดภาพมาที่ไฮไลท์ของเราดีกว่า ช็อกโกแลตทาร์ตอันนี้มาแบบปึ้ง เข้มข้นสุด blackberry tea จะมีความเนื้อเนียนๆเข้มข้นแล้วก็เปรี้ยวนิดๆและยังได้ texture กรุบกรอบด้วย Royal Hazelnut หวานมันมีหลาย layer เลยใจได้ความกรุบกรอบสนุกสนานเหมือนกันค่ะ ช็อกโกแลต coconut Earl Grey bonbon อันนี้เซอร์ไพรส์มาก Earl Grey ระเบิดในปากแบบปึ้งหอมฉ่ำเข้มข้นหวานมันส่วนคุณพี่คาราเมล bonbon จะมาแบบนุ่มนวลละมุนีละมุนใจ และเค้ก ruby แชมเปญแก้วนี้จะให้ความสดชื่นแบบสวยๆค่ะ ของหวานแต่ละคำมีเอกลักษณ์และน่าจดจำดีค่ะ ท่านใดอยากมาลิ้มลอง afternoon tea ที่มีช็อกโกแลตแบบฉ่ำๆเราแนะนำที่นี่เลยค่ะ